เพื่อนทุกคน เพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนนะคะ ตอนนี้ยายสำราญย่านผัวค่ะ ขออนุญาตมาอัปเดตสถานการณ์เย็นนี้ค่ำนี้นะคะ วันนี้ทั้งวันเรามีภารกิจทั้งวันเลยค่ะ ภารกิจเราตั้งแต่เช้าก็เสร็จประมาณเที่ยงค่ะ หลังจากนั้นเราก็ไปช่วยงานขาวดำเนาะ เพิ่งจะเสร็จงานขาวดำก็มาถึงบ่อจะค่ำเลยค่ะ เราก็เลยมา จับโทรศัพท์ได้อัปเดตเลยอ่ะเพื่อนๆ <laughs> ทีมงานคนตมสูบปลาของเราได้มา มาถึงบ่อแล้ว แล้วก็เราจะสูบบ่อนี้คืนนี้ นี่คืองานของเราพรุ่งนี้เช้าค่ะ จะได้ลุ้นอีกแล้วค่ะ ลุ้นทุกวันค่ะ ทีมงานเราลุ้นทุกวันค่ะ จะได้ลุ้นกันอีกแล้วว่าจะเป็นยังไงเนาะ พรุ่งนี้ก็ได้ลุ้นกันอีกแล้วค่ะ น้ำแห้งก่อนค่อยลุ้นกันเนาะ ก็จะอัปเดตสถานการณ์ให้ดูค่ะว่า พรุ่งนี้เวลาน้ำแห้งแล้วเป็นยังไงเนาะ เวลาน้ำแห้งแล้วเป็นยังไงเนาะ จะได้อัปเดตกันค่ะเพื่อนๆ จะได้อัปเดตกันนะคะ คลิปนี้ไม่มีอะไรมากมายค่ะ แค่มาอัปเดตให้ดูค่ะว่าบ่อนี้เป็นบ่อใหญ่พอสมควร ทั้งใหญ่ทั้งลึกอยู่ค่ะ ก็เป็นบ่อปลานาธรรมชาติค่ะ มีทุกปลาค่ะบ่อนี้ ปลาดุกปลาช่อนปลาหมอปลาสลิด ปลาเนื้ออ่อน มีหลายปลาค่ะ ปลาซิวปลาสร้อยปลากระดีมีหมดค่ะบ่อนี้ ขอบพระคุณมากนะคะเพื่อนๆที่รับชมคลิปของยายสำราญย่านผัวค่ะ คลิปนี้ขอแค่นี้ก่อนค่ะ เดี๋ยวจะไปทำภารกิจนึ่งข้าวนึ่งปลาก่อนค่ะ เพราะว่ามันค่ำแล้วเนาะ ขอบพระคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่ให้การรับชมคลิปของเราค่ะ นี่แหละค่ะวิถีชีวิตของพวกเราคนตมสูบปลาจ้า